ผมเพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองอาทิตย์เต็มๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ก็ซ้อมเก็บตัวอยู่ซ้อมอยู่มราชภัฏสุรินทร์ด้วยแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพด้วยครับ
ก็อยู่ อืมเพราะว่าจังหวะไปต่อยอะไรนะมวยไทยใช่ไหม
สมัครเล่น
อืมก็เลยกลับไปเข้ากรุงเทพมา
ครับผม
อืมก็ไปซ้อมอยู่กับที่นั่น
ไปซ้อมอยู่ในกกท ของการเก็บ
อ๋อก็มีพวกเพื่อนๆในค่ายช่วยๆกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบเก้ากิโล
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็เป็นมวยเข่าครับ
อืมและอย่างวันนี้เราเจอกับหยกมรกตเคยเจอกันไหม
ครับผม ไม่เคยเจอกันครับ
เป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ครับผม ก็ดูพี่เขาชกบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
ก็มวยจังหวะฝีมือครับเตะซ้ายครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนยังไงมา
ก็คอยดูบนเวทีแล้วกันครับ
อืมอย่างของเรานี่เพิ่งขยับร่างกายเมื่อต้นเดือนใช่ไหมวันนั้นเราเจอกับ
ครับผม พีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ
อืมเป็นไง
ก็ชนะคะแนนพีรพัฒน์ครับ
ชนะครับอืมวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
วันนั้นต่อยเวทร้อยสิบเก้าครับ
วันนี้ต่อยร้อย
ร้อยยี่สิบครับ
อืมใหญ่ขึ้นหน่อยอีก
ใหญ่
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหมอย่างนี้ คิดว่าน้ำหนักนี่มีปัญหาไหม
ก็ไม่น่าจะมีครับ
อืมถ้าเกิดเราเข้าไปชั่งนี่จะมาเกินหรือมาขาด
ก็มาน่าจะมาเกินครับเพราะว่ากินอิ่มนอนหลับน้ำหนักนี้
อืมก็คือแบบสบายๆเนาะอืมแล้วอย่างไฟต์แรกนั่นร่างกายมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ไฟต์แรกที่เราต่อยไปเมื่อวันนั้น
ครับผม ก็ประมาณได้เจ็ดสิบแปดสิบ
และอย่างไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็น่าจะเต็มร้อยอยู่ครับ
อืมคือแบบมันได้ขยับไปแล้วหนึ่งไฟต์เนาะ
ครับ
แล้วยิ่งไปอยู่ซ้อมหาพวกซ้อมที่กรุงเทพเยอะด้วย
ครับผม
ที่ไปอยู่ที่กกทอ่ะเห็นบานเลยนักมวย
ครับผม เยอะมาก
เออก็เลยตอนนี้ร่างกายตอนนี้เรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีบาดเจ็บมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
สบายเลยเนาะกินอิ่มนอนหลับด้วย
ใช่ครับกินอิ่มนอนหลับครับ
อืม อ่าเราต่อยมวยมารวมๆวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ถ้าต่อยก็เยอะครับหลักร้อยครับ
หลักร้อย นะเราคนจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนครับ
ไฟต์นี้เต็มที่เหมือนเดิม
ครับ ครับวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ไม่ ผิดหวังไหมวันนี้
ไม่ผิดหวังครับ
ต้องไม่ผิดหวังนะวันนี้เพื่อนๆมาเชียร์ไหม
ครับผม ก็เพื่อนอยู่กรุงเทพหมดครับมานี่ครับ
อ๋อคือยังชิงกันอยู่ที่นู่นยังไม่จบเราเลยต้องมานี่ก่อนทำหน้าที่ของเรา
ครับยังจริง ครับผม ครับผม
นะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม